สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ วันนี้ครับจะมาพาผสมฟักทองครับพี่น้อง นี่ครับ ให้ดูค้างก่อน นี่คือค้างฟักทองเรานะครับ เนาะ ก็ประมาณสัก2 เดือนแล้วล่ะเกือบ2 เดือนแล้วทีนี้นี่ครับ เดินมาตึ๊ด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 นี่ครับมาเจอตรงนี้ครับ นี่ดอกผมห่อไว้นะครับห่อดอกไว้นะครับก็คือกลัวแมลงวันทองแล้วก็ แมลงมาต่อยครับนี่ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับเห็นไหมบินย่อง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 อยู่นี่ครับ ทีนี้ ก็จะพามาผสมครับนี่พอดีผมเอาดอก นะครับ ดอกของเจ้าตัวผู้นะครับ ของต้นอื่นนะครับ พอดีต้นเนี้ย ของเขาเนี่ยมันออกไม่ทันนี่ผมเลยเก็บมาแช่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ ดูครับ แช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับถ้าดอกของเขามันยังไม่นั่นนะครับเราก็เอาของตัวอื่นมา นะครับให้ดูนี่แบบนี้เห็นนะครับ นี่ดอกของเจ้าฟักทองไข่นะครับอันนี้ก็ฟักทองไข่เหมือนกัน นะแต่ว่าดอกของเขายังไม่บานนะครับ แล้วก็แกะอย่างนี้ครับ ผมถือมือเดียวนะผมจะแกะให้ดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ ก็ใส่เลยก็ได้นะครับ แบบนี้ อาจจะไม่เห็นชัดนะครับนี่แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ปุ๊บนะครับ เขี่ยใส่ บริเวณรอบเกสรตัวเมีย ของไอ้ตัวของตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะพอประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ บางคนเอาจูเนี้ยนะครับเอาพริกเอาสวมไว้เลยนะครับมันก็จะ นั่นเหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นการที่เยอะเกินไป นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะให้ดูนะครับ แบบนี้อันนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้1 วันนะครับนี่เหลืออีกดอกหนึ่ง นะเผื่อไอ้นั่นนะ ก็น่าจะติดนะครับน่าจะติดลูกละให้ดูผลฝั่งนี้นะเห็นไหมครับ นี่หลายๆนี่นะครับคล้ายๆข้าวตอก ผมไม่แน่ใจนะเป็นพันธุ์อะไรแต่ว่าผมเอาฟักทองไข่มาผสมนะ แล้วเราก็จะเอา นะที่ครอบไว้กันแมลงวันทองมาไข่อีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม